ดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกมสล็อตแตกง่าย ค็อกเทลนะครับโดยทุนทั้งหมด 800 บาทนะฮะ สล็อตแตกง่าย เกมนี้นะครับผมซื้อฟรีเกมได้ด้วย และที่สำคัญครับเงื่อนไขในการเข้าฟรีเกมคือการ เก็บ scatter ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ถึงจะเข้าฟรีเกม โอเคครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเรามาดูตารางการจ่ายเงินรางวัลสล็อตแตกง่าย กันสักนิดหนึ่งนะครับผมมีตัวอะไรบ้าง scatter เห็นไปแล้วนะครับข้ามไปมาดูตัวนี้ดีกว่า Y ครับ อันนี้คือตัวที่แพงที่สุดแล้วก็ไล่ลงมาเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนี่ โอเคครับ ลุยเลยดีกว่า อ้าว ทำไมหมุนไม่ไปขออนุญาตรีบนึงครับคุณผู้ชมขออภัยด้วย เน็ตเป็นไรวะเนี่ย เปิดหัวมาหมุนไม่ติดเลย <laughs> ผมใส่ไม้10เลยแล้วกันถ้างั้นอะมาสล็อตแตกง่าย ครับก็สล็อตแตกง่าย เกมนี้นะผมก็มีตัวคูณให้ด้วยนะครับนี่ ตัวคูณเราจะได้ก็ต่อเมื่อเรามี Y นะครับมี Y ก่อนแล้วเราก็ได้รางวัลจาก Y นะ มันจะดึงตัวคูณใต้แถวนั้นๆนะครับผมมาใช้กับรางวัลของเรานี่ดูดิดูดอกนี้คูณ6นะครับ ปึ๊บจึ๊บ นะ เป็นไงฮะคุณผู้ชม รางวัลก้อนโตก้อนแรกของเรานะครับผมสล็อตแตกง่าย ค่อยๆเล่นไปหมุนแบบใจเย็นๆครับ เอาละครับอีกตัวเดียวผมเข้าฟรีเกมว่าไง เรียบร้อยครับ สล็อตเว็บตรง ฟรีเกมครั้งแรกของเราครับโอ้ยเป็นไงคุณผู้ชม3แถวเลย ลากเข้าไป นะ เอาตัวคูณน้อยๆออกไปก่อนนะครับเหลือตัวคูณเยอะๆไว้แล้วมันจะดีครับบอกเลย นั่นแหละครับ ดีครับสล็อตเว็บตรง คุณผู้ชม เอาละ ถ้าไม่นับคูณ8ในที่เหลือตัวคูณหลักสิบทั้งนั้นเลยนะครับ สล็อต PG เอาหน่อยพีเกมจะจบแล้ว อันนี้หมุนสุดท้ายแล้วนะครับ สล็อต PG สวย เฮ้ยได้ F โอ้โหคูณ38คุณผู้ชม อย่างโหดตามมานี่ครับคูณ16ไปก่อนเพี้ย คูณ14ไปอีกทีเพี้ย เรียบร้อยครับ super mega 1,315 บาทเอ้ย อย่างเอา1,644นะครับ ไม้40ไปเลย จัดไม้40ไปเลยครับคุณผู้ชม เปิดโทโบใส่เข้าไปด้วย โอ้โหเปิดนี้เป็นไงเป็นพันนะครับ <laughs> เป็นพันครับ เอาหน่อยนะ หรือว่าไม้40ไม่รุ่ง อ่ะ40ไม่รุ่งก็ขยับมา50ครับ เขาเรียกว่าขยับหน่อยอร่อยแน่ เฮ้ย เอาหน่อยเว้ย เออ เอาหน่อยเว้ย เออ เอาหน่อยเว้ย โอเค 2,115 ครับ ยังไม่พอต่อครับ มาอีกแล้วผู้ชม ถ้ามันไม่เข้าเราซื้อเองดีปะ เนาะผมว่าเราซื้อดีกว่าคุณผู้ชม นะ ไม่เข้าก็ซื้อครับเดี๋ยวผมซื้อไม้50นี่แหละ น่าจะราคาประมาณ 3,750 นะ น่าจะใช่น่าจะใช่ โอเค ไปครับ เอากำไรมาซื้อนะครับผม เริ่มแล้วครับทุกคน ใกล้จะเท่าทุนแล้วนะครับ เฮ้ย เอาดีๆดิ <coughs> เอาหน่อยนะ สวย สวยครับ เยี่ยมรอด ดอกนี้โอเค เฮ้ย โอ้โหคุณผู้ชมครับ ดอกนี้คูณ50เรียบร้อยครับ สวยๆเลย สวยๆเลยครับผม 10,505 บาท โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมเลิกเลยนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ